เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเจอกับอ๋ออีกหนึ่ง
กินมาก
โอ้ยิ่งใหญ่มากๆครับวันนี้แล้วก็มีเซเลบริตี้ท่านหนึ่งที่แบบเป็นไอดอลของเราเลยแล้วเราก็แบบเล่นเวอร์ชั่นของไทยด้วยโหเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตำนานได้ไหมเป็นตำนานเลยครับก็วันนี้ดีใจมากๆครับก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยที่ได้เจอพี่เขาด้วยครับ
เออ อืม
จะไปบอกเขาไหมคะว่าเราก็คือเป็น F4 Thailand เหมือนกัน
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เออจะพูดประโยคว่า
แต่ผมว่าอาจจะไม่ต้องบอกว่าชื่อเสียงเราก็พอตัวเหมือนกัน
เออ
อะไรนะ
พูดไปก่อน
ได้เหรอ
เออเออ
เราเล่นครับเราเล่น
เออเออ
ก็คือเคยเจอเขาหรือแบบมีโอกาสได้ดูผลงานเขาบ้างไหม
อืม
โอ้เคยได้ยินแต่ชื่อเลยครับแล้วก็แบบพอรู้ว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเล่น
อืม
F4 ของเวอร์ชันไทยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบได้ยินชื่อเขามาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้จักเขามาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยเจอเลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้เจอเขาเลย
ประโยคแรกที่อยากจะพูดกับเขาค่ะพี่วิน
Hi I'm Win from F4 Thailand ครับ
ปังมากเลยอ่ะปังมากเลยกันนะ
<laughs>
อ่ะถามถึงล่าสุดเมื่อคืนนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เพิ่งบินมา
ใช
สดๆร้อนๆเลยเป็นไงบ้างคะ
่ Miss Universe ของฟิลิปปินส์ครับผมก็โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าแบบเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับประเทศเขามากๆครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมาก
อืม อืม
คุณอยู่ท่ามกลางสาวๆสวย
ๆใช่ครับผมจริงๆก็เป็น Miss U เพราะว่าเราเคยขึ้นของที่ไทยแล้วเมื่อแบบนานมาแล้วอะไรเงี้ยก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่แบบไปของฟิลิปปินส์ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
เหมือนเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเราเหมือนกันเพราะว่าแบบเหมือนมันไม่ใช่พื้นที่ของเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบ คนประเทศเขาจะเชียร์แบบไหนจะแบบ
อืม
โอเคไหมที่เราขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโหแฟนๆตอบรับดีมากครับก็ต้องขอบคุณแฟน
บรรยากาศมันเป็นยังไงที่มันต่างจากเพราะว่าเราขึ้นทั้งสองเวทีนะที่ไทยแล้ว
ๆครับ ผมว่า energy ของประเทศฟิลิปปินส์คือแบบว่าสุดยอดมากๆครับคือทุกคนแบบส่งเสียงเชียร์กันตลอด energy เขาแบบว่าเต็มที่กันมากๆในระหว่างที่เขารับชมครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งบินกลับมาสดๆร้อนๆเพิ่งทำสนามบินเองขึ้นเครื่องบินเอง
ใช่เพิ่งบินกลับมาเลย
อืม
จะบิน
เดี๋ยว
บิน
เก่งกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องบินอีกตอนเช้าเดี๋ยวต้องไป
เก่ง เออ
fan meet ที่ฮ่องกงครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้างโอ้บินทุกวันเลยปะเนี่ย <laughs> อ่าฮะ
เกือบเลยครับนี่ก็คือบินกลับมาเมื่อกี้แล้วก็มางานนี้ครับ
จริงเหรอ
โอ้โห
แล้วก็
เพิ่งบินกลับมา
ใช่กลับมา
ก็แสดงว่ายังไม่ได้พักเลย
ตอนเที่ยงใช่ยังไม่ได้พักเลย
ตายแล้ว
ใช่
ไปคือเดือนนี้จะบินอีกเยอะแค่ไหนคะเพราะว่าไป
อย่าง
ก็เดี๋ยวบินไปฮ่องกงเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็เดี๋ยวไปจีนต่อ
โอ้โห
อ้าว
จับ
จับมือละจับละ
จับ จับอีกแล้วจับอีกแล้ว
เออเออ
เขายังไม่บอกโทษทีพูดอีกแล้ว
เออ
ไปอีกหลายประเทศนะเดือนนี้ไปอีกหลาย
พูดไปหมดเลยครับ
เออ
ประเทศ
หลายอีกหลายที่ครับ
เออเออ เออแต่เมื่อกี้เห็นบอกมีแฟนมีต
ไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่วิน
พี่ดูหน้าผมสิ <laughs> ผมหลับเลยได้ไหม
<laughs> ได้
โอเค
ได้นอนหรือยังคะเพราะเมื่อคืนก็ดึก
นอนนิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าโหเป็นการประกวดที่ยาวนานมากเห็นเมื่อวานบอกว่าจบแบบตี
อืม
2กว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าของเราแบบโชว์เสร็จก็ประมาณแบบเกือบเที่ยงคืนแต่ว่ากลับก่อน
อืมอืม อืม
ต้อง boost energy ตัวเองยังไงเพราะแบบว่าโห
boost energy จริงๆก็แบบที่นี่มีแบบสุรีอะไรเงี้ยก็จะแบบคอยไปซื้อกินเพิ่มน้ำตาลความหวานแล้วก็แบบ
อ่า อ๋อเมื่อเราได้กินน้ำตาลเข้าไปใช่ไหม
นี่เดี๋ยวให้
energy ก็กลับ
คนสามารถคิดค่าโฆษณาที่ วินเมธาวิน
โอ้ใส่บินน่าจะยาวเลยเพราะทุกสามเลย
<laughs> เออเออ เอาเราไม่เอาไปให้เขาชิมบ้างล่ะหลายๆงานเราก็ไป support แล้วงานนี้เราไม่ส่งแบบโกอินเตอร์บ้างอืม
มันแบบ มันต้องใช้เวลาไงถ้าส่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม อ่ะเคยส่งไป
แต่ว่าตอนนี้ก็คือทำงานทุกวัน
ใช่ครับทุกวันครับช่วงนี้ก็จะบินบ่อยหน่อยครับเพราะว่ามีงานต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ไม่อยู่เมืองไทยเลย
อืม
ไม่ค่อยครับจริงๆก่อนหน้าเนี้ยครึ่งเดือนก่อนหน้าอยู่ไทยครับแต่ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยของเดือนเนี้ยเริ่มบินเยอะ
อืมมีวางแผนไว้แบบอยากมีเดือนหยุดแล้วพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างไหมคะ
จ้ะ โหไม่ได้ plan เป็นเดือนขนาดนั้นอาจจะเป็นแค่แบบเป็น
อืม
week มากกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบขอลาแบบว่า
อืมอืม
พักผ่อนทั้ง week อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ฝากแฟนๆชาวไทยหน่อยว่ารอหน่อยเดี๋ยวจะกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม <laughs> ฝากแฟนๆชาวไทยผมเป็นคนไทยอยู่นะครับก็ยังพูดไทยอยู่ครับผมก็อยู่ไทยเรื่อยๆแหละก็มีแค่แบบบางช่วงเวลาที่อาจจะบินติดกันบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยู่ไทยครับบ้านอยู่ที่ไทย
เออ อืม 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 อืมแต่ถ้าใครคิดถึงไปกินได้ที่ไหนนะ แต่ถ้าใครคิดถึง
เดี๋ยวเขาจะมาวางบินผมเพิ่มไหมเนี่ย <laughs> ครับผมก็
เอาสักหน่อยสักหน่อย
พูดแล้วก็เขิน
พี่บินไปละ
ถ้าพี่วินไม่เขิน
เออ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ สุรีครับ ครับผมฝากด้วยครับฝากติดตามผลงานผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมีบินอีกหลายประเทศเลยครับแล้วก็มีผลงานอีกมากมายแล้วก็ฝากstore
อืม อืม
ของ Tiffany & Co ด้วยนะครับที่พารากอนนะครับ
อืม โอเคคร
โอเคค่ะขอบคุณ
ได้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ับอ่ะแป๊บนึงนะ
อุตส่าห์บอกแล้วว่าไม่เขินทำนะคะ
อุตส่าห์ส่งให้นะ